แนะนำวิธีการใช้งานระบบลงคะแนนสรรหา คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จำกัดด้วยวิธีออนไลน์ โดยมีวิธีการดังนี้
สมาชิกรับลิงก์ลงคะแนน ออนไลน์ทาง ไลน์ Official ของสหกรณ์และเข้าระบบโดยใส่หมายเลขสมาชิกสหกรณ์พร้อมด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน
เมื่อเข้าสู่ระบบระบบจะให้กรอกหมายเลขสมาชิก และเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ระบบจะตรวจสอบพร้อมแสดงข้อมูลของท่านและสิทธิ์ในการลงคะแนน หากข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้ติดต่อฝ่ายบริหารงานทั่วไป ถัดไปให้ท่านศึกษารายละเอียดข้อกำหนดและเงื่อนไขในการใช้งานระบบลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ หากยอมรับให้กดดำเนินการต่อ ขั้นตอนสำหรับยืนยันตัวตนด้วยรหัส โอ ที พี โดยสหกรณ์จะส่งให้ทาง เอส เอ็ม เอส ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่สมาชิกแจ้งไว้ กรอกตัวเลขและกดยืนยัน ย้ำขั้นตอนนี้สำคัญ
ขั้นตอนสำคัญให้สมาชิกตั้งรหัสพินจำนวน หก หลัก เพื่อไว้ใช้ยืนยันการลงคะแนนสรรหา
ข้อเสนอแนะโปรดจดเลขพินและเก็บไว้เป็นความลับ หากลืมจะไม่มีสิทธิ์ลงคะแนน ให้ท่านใส่รหัสพินหกหลักที่ตั้งไว้ขั้นตอนก่อนหน้าอีกครั้ง และกดยืนยัน
ท่านได้ตั้งรหัสพินแล้วกดต่อไปเพื่อดำเนินการลงคะแนน ขั้นตอนถัดไปให้ใส่รหัสพินจำนวน หก หลักตามที่สมาชิกได้สร้างขึ้น
หากท่านใดลืมรหัส สหกรณ์ไม่สามารถออกให้ใหม่ได้ ระบบจะแสดงสิทธิที่ท่านสามารถลงคะแนนได้ ตัวอย่างเช่นในปีใด หากมีการเลือกตั้งตำแหน่งประธานกรรมการ และกรรมการเขตต่างๆ ก็จะปรากฏแถบเมนูมากกว่าหนึ่งข้อ ให้ท่านทำการลงคะแนน หน้านี้จะแสดงข้อมูลหมายเลขและชื่อสกุลของผู้สมัคร รวมทั้งช่องไม่ไปส่งลงคะแนน กดถัดไปเมื่อสมาชิกเลือกลงคะแนนแล้ว โปรดตรวจสอบผลการลงคะแนนอีกครั้ง ก่อนกดยืนยันข้อมูล การลงคะแนนเสร็จสิ้น ท่านสามารถกดบันทึกรูปภาพใบลงคะแนน เก็บไว้เป็นหลักฐานกรณีมีการตรวจสอบ
เสร็จสิ้นการลงคะแนนสรรหาคณะกรรมการดำเนินการ สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จำกัดผ่านระบบออนไลน์
ขอย้ำอีกครั้งเรื่องรหัสพินหกหลักกรณีลืมรหัสดังกล่าว สหกรณ์ไม่สามารถออกรหัสใหม่ให้ท่านได้
ทั้งนี้โปรดดำเนินการลงคะแนนในระบบให้แล้วเสร็จทันที นับจากที่เข้าระบบ หากเลยกำหนดเวลาภายใน สิบห้า นาทีระบบจะปิดและไม่สามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้อีก ซึ่งระบบจะถือว่าท่านได้ใช้สิทธิ์โดยไม่ได้ลงคะแนน และจะนับว่าเป็นบัตรเสีย ขอเชิญสมาชิกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนสรรหาในวันศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่ง ถึงบ่ายสามโมงครึ่ง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับ